ไม่ใช่ เฮ้ย บอกว่าหกสิบวันมากูเหนื่อยแทบตายนะครับกูไม่ยกอะไรให้ใครหรอกไม่ได้คุณทำมาหกสิบวันผมทำมาเกือบสิบห้าปีครับคุณจะเอาอะไรมาเทียบกับผมการทำงาน นี่เขาเรียกอัศวะพักก็เปล่า การทำงานนะครับ ของ การของบ้านเมืองการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศ เราต้องทำงานแบบ มีประสบการณ์มีการวางแผนนะครับมี ความตั้งใจจริงแล้วก็สร้างเครือข่ายมาทำครับ ไม่ใช่ เฮ้ย บอกว่าหกสิบวันมากูเหนื่อยแทบตาย นะครับกูไม่ยกอะไรให้ใครหรอกไม่ได้คุณทำมาหกสิบวันผมทำมาเกือบสิบห้าปีครับคุณจะเอาอะไรมาเทียบกับผม คนที่อยู่บนนี้นะครับอย่างต่ำสี่ปีครับอย่างสูงอย่างผมเนี่ยครับยี่สิบปีครับพ่อแม่พี่น้อง จะบ่มต้องบ่มในข้าวสารค่อยๆบ่มค่อยๆสุกแล้วรสชาติมันจะหวานแต่ถ้าบ่มแก๊สเนี่ยระเบิดตุ้มนะครับหม้อหุงข้าวก็เสียด้วย นะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆจะมารับใช้บ้านเมืองอย่ามองพี่น้องประชาชนเป็น เสาไฟฟ้าพูดอะไรเขาจะเชื่อหมด วันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชน เข้าถึงข้อมูลข่าวสารเยอะแยะไปหมดใครพูดจริงใครพูดโกหกพ่อแม่พี่น้องประชาชนแยกแยะได้และผมก็มั่นใจว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เห็นการทำงานของพรรคภูมิใจไทยตลอดสี่ปีที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องมั่นใจว่าพรรคภูมิใจไทยพูดจริงพูดแล้วทำครับ แล้วถ้าเที่ยวนี้ความพร้อมขนาดนี้พ่อแม่พี่น้องเห็นไหมครับว่าสสบุคลากรของพรรคภูมิใจไทยมีแค่นี้ยังไม่ถึงหนึ่งในห้าสิบนะครับถ้ายกมาหมดนี่กลัวเวทีพังครับเอาแค่นี้มาให้พ่อแม่พี่น้องดูก่อนนะครับแต่ว่าเลือกเราเข้าไปเนี่ยทั้งพรรคภูมิใจไทยจะรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวกทมรับใช้พ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศไทยอย่างสุดชีวิตสุดความสามารถสมองมีแค่ไหนใช้หมดครับไม่มีเหลือครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ